เพื่อ อเดียเอ็มด้วยเกม Stickman ช่วงนี้ยอดดูไม่ค่อยมีคนดูเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ก็อย่าลืมนะครับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ไม่ได้ผ่านมาหรอกก็มาดูคลิปนี้อ่ะ ก็เมื่อคุณอาบน้ำหรือคุณทำอะไรก็ตามดูช่องงัดเพย์นะครับผม เป็นช่องที่ ดีแต่ไม่ได้ที่สุด ช่องผมก็เกือบหายตัวไปแล้วรอบนึงแต่ก็ เชื่อมอีเมลก่อน ไม่ใช่ไม่ได้เชื่อม คุณเล่นเวทแต่ผมอัพสปาร์ตันโหดเกินไปไหม คือต้องมีพ่อแม่ดูแลนะครับเพราะผมอายุไม่ถึง13เวลาลงคลิปอะ ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนไอตอนนั้น ก็คือเขาแค่กันเหมือนแบบเผื่อแบบลงคลิปตุ่มสี่ตุ่มห้าไงแล้วแบบไอ้นี่เด็กเกินไป มันก็เลยต้องมี โอเคแล้วคุณได้หมดเลย ไม่รู้จะซื้ออะไร ไปเลย ผมเล่นโหมด สู้นะ ไม่รู้จะเล่นโหมดอะไร Easy หวังว่าผมจะไม่เจอแฮกเกอร์ เจอแฮกเกอร์คือไม่ได้เล่นแบบด่านแบบพวกนี้นานมาก ผมเลยกลัวเจอ แฮกเกอร์โอเคไม่เจอแฮกเกอร์ <coughs> มาเวทแต่อัพนักดาบ โหดเกินไป มันคือแผน ไปเลยขุด จะได้ขุดทัน4ตัว อีกตัวหนึ่งไม่เป็นไร ไม่ทันอยู่แล้วแหละ Come back ขุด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 ไม่ทัน เราจะเล่นแบบ speedrun เพราะเวลาผมเล่นมันจะนานมาก เฮ้ย ไอ้นี่หมด โอ้ไม่ ใช้เยอะแต่ผมไม่เคยซื้อคืนเลยนะ50เลยเหรอนึกว่านิดเดียว แจ็ค เสกซอมบี้ไปไหนๆก็เหลืออันสุดท้ายแล้วเฮ้ยจังหวะนี้โอ้ช้าช้าช้า เอาซอมบี้ตายแล้ว Let's go เสียงโคตรดัง โหดเกินไป บ้านเขาแบบติดไฟด้วยนะ ธนูมา เดี๋ยว กดใช้กดใช้ มาดิ เฮ้ยตายเลย คือพวกนี้มาติดไฟด้วยตอนนั้นอะ เกือบตาย
Easy bro, what the hell?
เอาวันนี้แล้วกันมงกุฎค่าเงิน อาแท็กเลย ให้มันเหลือ20รอบนี้ใช้อุปกรณ์ถูกๆครับ พี่ชายเป็นผีตายซากอีกแล้ว อีกสองเฮ้ยมันบังคับเป็นซอมบี้ได้ด้วยเหรอ damage อย่างแรงอะ กลับบ้านดิกลับบ้านดีรออะไรล่ะ What the hell มาดิเจอซอมบี้อะเจอซอมบี้บ้านผมอะมาดิ ไหวเหรอไหวเป้าไหวเป้า ตีหมดนักขุด ตีหมด ฟึบ อุ้ยกันก่อนมัน damage แรงมาก ซอมบี้มันดาผมตีมันไม่ค่อยเข้าเลย ปุ๊บโดดตี ไอตัวนั้นก็แทงไป ปุ๊บ ตีหลังจบ เฮ้ย มาดิ วันนี้ครับโซโล่ครับ ผมโซโล่แล้วตอนนี้โซโล่ เอ้ยไม่ใช่200ไม่ตายครับตัวซอมบี้วะเจอเฮล ตายแล้วเลยซอมบี้ผม ลงไปนอนกับพื้นละ มันกำลังจะสิ้นลมหายใจแล้วมันก็ตาย ASMR ผู้ใหญ่อาจจะไม่เข้าใจ มาไม่รู้สึกผ่อนคลาย แต่บางคนก็ไม่ผ่อนคลาย แต่ไอ้สไปเดอร์แมนนี่ผ่อนคลายสุดแล้วเอ้ยไม่ใช่สไปเดอร์แมน ASMR ผมฟังแล้วไม่ค่อยผ่อนคลาย หูระเบิด โอ้ พี่ชายเล่นเอาจริง เอาจริงด้วยมาดิ ลืมไป damage แรงมาก ทำไมก็ ตีตัวนี้ก่อน ตรงหลัง กด oh my god ตายแน่นอนบอกเลยตาย 100% ผมตาย 100% เร็วตีตีตีข้างหลังเร็ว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  แล้วมันก็ตายเรียบร้อย easy สู้ราคา30เพชรไม่ได้ว้าว750เพชรเลยนะเมื่อกี้ เขาเสียไปเลยแบบฟรีฟรี คนนี้อีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ไม่มีวันลืมเธอว่าต่อย คนนี้เป็นคนที่แบบโคตร nightmare เลยแต่ก่อน nightmare มาก คนที่ยากที่สุดในเกม ผมรู้ว่ามันจะมีอะไรแล้วผมก็จะรู้ว่ามันคือด่านอะไรเขาไม่ renovate ด่านบ้างอะด่านมันมีแต่ด่านเก่าๆด่านซ้ำๆอะ งบนมงม ตอนนี้ฝูงพ่อหมดไปแล้วต่อไปฝูงสปาร์ตัน แต่ก่อนคือบอทมันจะไม่เสกนะคุณเลยนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้ว ดีเสียงอะไรไม่ต้องไปสนใจนะ เฮ้ยมันเอาแล้ว แต่ โดดดี มันบวกพลังเสริมเหรอ ไดีนเสียงแบบ กี่ไดีนเสียงแต่ พี่ชายเอาแล้วพี่ชายเอาแล้ว เลี้ยวกลับไปไหนล่ะ เดี๋ยวพ่อมดตายแล้วเดี๋ยว พ่อมดเกือบตาย เมื่อกี้พ่อมดเกือบตาย เดี๋ยวกลับบ้านดิ เดี๋ยวสปาร์ตันทำอะไรเดี๋ยวสปาร์ตันทำอะไร มาเลยบุกเฟส ยังไงผมก็ต้องชนะให้ได้ ก็ใช้ยักษ์ที่ใช่ ไม่ยักษ์เกียรหรือยักษ์โอ้สภาพ แทง เพราะว่าโหดเกินไป พ่อมดแบบเดินช้ามากเลย สปาร์ตันผมจะตายแล้ว attack เลย attack เลยจังหวะนี้ โยนเลย ตายหมดละตายหมดละสปาร์ตันผมตายหมดละ มา Thunder Wave Thunder Wave อุ้ย ไอตัวนี้มา slow มาอีกแล้ว มาดิโอ้ยตาย เฮ้ย บูบูบูมาดิ Thunder Wave ของจริง บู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 ม ตีมันดีโอ้โหมันไม่เข้าเลยอ่ะโดนแต่ลูกน้องเหรอยักษ์มันอยู่นะยักษ์มันอยู่ข้างหน้าเลยนะ เฟกเฟกเฟกบูมบูมบูม เดี๋ยวพ่อมดตัวนี้ไปยืนทำไมตรงนี้ เดี๋ยวต้องใช้ มาดิบูมอ๋อสปาร์ตันผมมันไม่อยู่อีกฝั่งนึง บูม เดี๋ยวมันเริ่มตายกันแล้วสปาร์ตันน่ะ อ๋อมันเสกไอ้นี่มาเฮ้ยผมได้ยินเสียงน่าจะเป็นสปาร์ตันทองหรือว่าอะไรสักอย่าง ดีเกอร์คืออะไร What?
Bro พี่ชายเอาอีกแล้ว ฝั่งเราฮิวเลือดได้นะ ไม่ถอย ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย ถ้าเกิดมันแบบตีบ้านอย่างเดียวก็ไหวอยู่นะ กดตีบ้านอย่างเดียว อู้ my god ห้ามสไลด์มาเด็ดขาด ไม่งั้นบ้านไม่ระเบิด พ่อมดตีบ้านครับ easy เลย GG เสียเพชร1,000ฟรี แต่มันเป็น mod ไง ก็เพื่อนๆไม่ได้ไปกันได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่อง อาทิตย์ Play ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย goodbye